สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนวัฒน์ซื่อสัตย์จากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น วันนี้ผมได้รับมอบหมายมาพูดเรื่องของ Expanding the Role of Transcatheter Closure for Congenital HeartDisease ผมไม่มี disclosure นะครับ เบื้องต้นนะครับโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดเนี่ย เราพบได้ในประชากรโลกประมาณ 1%ของการเกิดมีชีพนะครับ type ที่ common ก็จะเป็น VSD ASD PDA นะครับแต่ถ้าเป็นชนิดที่ซับซ้อนก็จะเป็น Tetralogy of Fallot หรือว่าเป็น TGA นะครับ ซึ่งหลาย ๆ defects เนี่ยสามารถที่จะปิดนะครับ หรือว่ารักษานะครับ โดยวิธีการผ่านทางสายสวนได้นะครับ วิธีการผ่านทางสายสวนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย จากเทคโนโลยีของตัว device แล้วก็ imaging เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่เรา prefer นะครับ แทนที่วิธีการผ่าตัดซึ่งเป็นวิธีเดิมนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น invasive ที่น้อยกว่านะครับ แล้วก็ มีนอนโรงพยาบาลในระยะเวลาที่สั้นกว่าครับ type ที่ common ที่เป็นวิธีมาตรฐานเลยก็จะเป็นเช่น ASD เป็นต้นนะครับPDA นะครับ PFO นะครับ หรือว่าเป็น VSD ในบาง type นะครับ ข้อดีก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็หลีกเลี่ยงนะครับการผ่าตัดเปิดกระดูก sternotomy นะครับ หลีกเลี่ยงเรื่องของ cardiopulmonary bypass นะครับนอนโรงพยาบาลน้อยกว่า risk ของ infection แล้วก็การเกิด scar ก็น้อยกว่าครับ ซึ่งแน่นอนว่า มันต้องอาศัยทีมนะครับ หรือว่าแพทย์หลาย ๆ สาขาวิชา ไม่ว่าจะเป็น cardiologist ผู้วินิจฉัยนะครับ intervention cardiologist นะครับ ผู้ที่ทำหัตถการวิสัญญีแพทย์นะครับหรือแม้แต่ CVT surgeon นะครับ ในการที่คอย back up ให้เกิดมีเรื่องของ complication นะ ถ้าเราไปดูguideline นะคะในการ management หรือการรักษานะครับ Adult Congenital Heart Disease เนี่ยซึ่งเริ่มมีมาตั้งแต่ปี 1994 นะครับ แล้วก็วิวัฒนาการตามองค์ความรู้เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันเนี่ยก็จะมีguideline ที่เรายึดอยู่ หลักๆก็ 2 อันก็ถ้าเป็นค่ายยุโรป ESC ก็ 2020 นะครับ ถ้าเป็นค่ายอเมริกาก็ HAACC ปี 2018 ซึ่งก็ได้ข่าวว่าใน ประมาณปลายปลายปีนี้ก็จะมีการอัปเดต guideline ใหม่มาให้เราได้อ่านกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเป็นตัว defect แรกก็เป็น ASD atrial septal defects นะครับก็คือเจอได้ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับในเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นindication นะครับส่วนใหญ่ก็ QPQS นะครับหรือมีเรื่องของตัว right heart dilatation หรือ volume overload จากฝั่งขวานะครับมี paradoxical emboli นะครับ ซึ่งเวลาที่ไปดูguideline เนี่ยจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะดูเรื่องของทาง ESC หรือ HAACC เนี่ยก็จะใกล้เคียงกันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็น ASD นะ class 1 indication ในการปิด ถ้าทางฝั่ง ESC ก็เป็น RV volume overload นะครับหรือมีเรื่องของตัว มี RP น้อยกว่า3 Wood unit นะครับหรือไม่มีเรื่องของ LV disease นะครับ ถ้าเป็นทางฝั่งอเมริกา QPQS มากกว่าหรือเท่ากับ 1.5 มี symptom แล้วก็มี RV overload นะครับ มีเรื่องของ pressure ทางฝั่ง pulmonary ต่อ systemic เนี่ยน้อยกว่า 50%ต้นนะฮะจะเห็นว่ามันใกล้ๆเคียงกันนะครับ เกือบทุกตัว defects เลยนะครับ มาที่ ASD นะครับ ตัว ASD นะครับ มีการ รูเปิดของผนัง interatrial septum นะครับ ซึ่งก็มี 3 type ด้วยกันนะครับ มี secundum type มี primum type และก็ sinus venosus type นะครับ นะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็ถ้ารูไม่ได้ใหญ่เนี่ย โอกาสที่จะตรวจเจอนะครับหรือมีอาการน้อยกว่า 40 ปีก็ไม่ค่อยมีนะฮะ แล้วก็อาการเริ่มแรกส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยเรื่องของตัว atrial arrhythmia นะครับเฉพาะถ้าคนที่ หกเกินอายุเกิน 60 ปีเนี่ยก็เจอได้ประมาณเกิน 52%เลยทีเดียว ส่วน pulmonary hypertension เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ยิ่งไซส์ใหญ่แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาก็จะ develop pulmonary hypertension ได้ค่อนข้างเร็วกว่าตัวที่เล็กกว่านะครับ ตัว SD เริ่มต้น ASD device closure นะครับ จากรูปทางฝั่งซ้ายมือเนาะเป็น transesophageal echo จะเห็นว่า ตัวผนังกั้นหัวใจเนี่ยมันแบ่งไปนะครับที่ septum defect นะครับ ข้างบนนี่เป็น left atrium ข้างล่างเป็น right atrium นะครับส่วนรูปฝั่งขวามือหลังจากที่เราปิดด้วยตัว Amplatzer septal occluder เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นรูปตัวอย่างจาก Echo 3 มิตินะครับ ที่จะโชว์ให้เห็นเรื่องของตัว type ต่างๆของ ASD นะครับ type ที่เราเจอบ่อยก็คือเป็น secundum type นะครับ ประมาณ 80%อยู่บริเวณใน area ของ foramen ovale นะครับ แล้วก็ type ที่เป็น ASD primum ก็อยู่ประมาณ 15%อยู่ตรงบริเวณตำแหน่งตรงใกล้ๆ AV valve นะครับ แล้วก็จะเป็นกลุ่ม sinus venosus type นะครับ ก็จะเจอประมาณ 5%นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่า type ที่เหมาะสมกับการ ปิดด้วยสายสวนหรือ device เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม secundum type นะครับ ซึ่งเป็น type ที่เจอบ่อยที่สุดนะครับ ส่วน type ที่เป็น primum แล้วก็ sinus venosus type เนี่ยไม่เหมาะที่จะปิดผ่านทางสายสวน ซึ่งถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้อย่างเช่นตัว sinus venosus type เนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาตัว cover stent นะครับบางประเภทที่สามารถปิดตัว ASD เนี่ย sinus venosus type ได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้แพร่หลายนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เป็นมาตรฐานในปัจจุบัน นะฮะอันนี้ก็คือเป็นตัว device นะฮะที่พัฒนาโดยดร. Kurt Amplatz นะครับ ทำให้ device เนี่ยชื่อ device แรกๆเนี่ยชื่อเป็นชื่อตั้งชื่อตามแต่นะครับว่าเป็น Amplatzer device ซึ่งก็จะประกอบด้วย 2 จานนะครับ LA disc กับ RA disc ซึ่ง LA disc ก็จะใหญ่กว่า RA disc เล็กน้อยนะครับ นี่เป็นรูปร่างของตัว disc หรือจานนะครับลักษณะคล้ายๆจานมี 2 ฝั่งนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเลือก device เนี่ยเราก็เลือกจากตัว waist นะครับตามรูของ ASD นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็จะบวกนะครับประมาณ 4 มิลลิเมตรนะครับ ที่มันใหญ่กว่าขนาดของรู ASD ที่เราวัดได้แต่นอกจากนี้ก็จะมี delivery system นะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วย sheath แล้วก็สายเคเบิลนะครับ ซึ่งก็จะมีการขันเคเบิลกับตัว device ผ่านทางสกรูนะครับ เป็นไทยที่เรา ทำบ่อยนะลักษณะการปิดนะครับ เราเอา device ไปนะครับ เปิดทางฝั่ง LA ก่อน ลากมาชน septum แล้วก็ปล่อย IA นะครับ แล้วก็ปล่อยเคเบิลนะครับ ซึ่งดูจากรูปวาดเนี่ยดูเหมือนง่ายจริงๆก็จะยากกว่านั้นอยู่นะครับ แล้วก็เราก็จะประเมินนะครับ rim หรือขอบเนี่ยว่าเราจะใส่ device ได้หรือเปล่า แล้วก็ดูจาก ส่วนใหญ่เราก็จะประเมินจากทาง esophageal echo เป็นหลักนะครับ transthoracic echo นี่อาจจะไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าทำเป็น 3D ได้เนี่ยก็จะยิ่งเห็นขอบชัดเจนนะครับ จากนี้เป็น 3D ที่มองจากฝั่ง RA แล้วก็มองจากฝั่ง LA ครับ ยกตัวอย่างนะครับเคสที่เป็น simple นะครับ หรือก็คือเป็นคนไข้ 45 ปีนะครับ มาด้วยเรื่องของ dyspnea on exertion ตรวจว่าเจอ ASD จากการตรวจร่างกายนะครับแล้วก็ทำ transthoracic echo นะครับ วัดมี ASD จริง QPKS ได้ประมาณ 1.8 นะครับ refer มาทำ transesophageal echo เพื่อที่จะ ประเมินว่าปิดได้หรือไม่ได้โดยวิธีการผ่านทางสายสวนนะครับ อันนี้เป็น T echo นะครับ แล้วก็มี defects ของ ASD นะครับ ข้างบนเป็น LA ข้างล่างเป็น RA นะครับ มีขอบที่ค่อนข้างดีนะครับ ยังเป็น left to right shunt อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น four chamber นะครับ ก็จะเห็นมีเรื่องของ RV dilatation ก็จะเห็นตัว valve นะครับ ว่ามีพวก valve regurgitation หรือไม่นะฮะ แล้วก็เวลาที่เราไปดูวิวเนี่ย ก็จะเราก็ฟรีดนะครับ ดูทางด้าน0 องศาเนี่ยก็จะดูเรื่องของตัว posterior rim เนี่ยนะครับ ดูว่าพอไหมเกาะได้ไหมนะครับ ด้าน short axis นะครับ หรือว่าเป็น ตัว AP view นะเราก็จะเห็นดูเป็นAV valve นะครับ เป็น3 คลาสนะครับ ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเห็น posterior rim ได้นะครับ แล้วก็ bicaval rim นะครับ เราก็จะเห็น SVC IVC rim นะคะแล้วก็เป็น defect ของ ASD นะครับ ซึ่งตัว bicaval rim ก็จะประมาณ 90-120 องศา อันนี้ก็เวลาที่เอาทำภาพมาเป็น 3 มิตินะครับ ก็จะเห็น ตัวรูรูปร่างของตัวรูทั้งหมดได้ชัดเจนขึ้น อย่างคนนี้ก็เป็น ASD นะครับ secundum left to right shunt size ก็วัดได้ 1.85 คูณ 1.25 เซนติเมตรนะครับ ขอบครบที่จะปิดโดยวิธีการผ่านทางสายสวนนะครับ ซึ่งคนนี้เราก็เลือก device นะครับ ประมาณ 22มิลลิเมตรนะครับ โดยเลือกตาม บวกไป 4มิลลิเมตรจาก device ที่ใหญ่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการปิดนะครับ ในระหว่างที่ทำอยู่นะครับเราก็ปล่อย left atrial lead ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงมาชน septum นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นจาก 3D echo นะครับ จะเห็นว่าแล้วก็จะเห็นในระหว่างทำหัตถการเนี่ยก็จะเห็น ข้อมูลรายละเอียดได้มากขึ้น อันนี้หลังจากที่เราปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ดูว่าไม่มี residual leakage หรือไม่ขอบเป็นยังไงบ้าง ตัว device เนี่ยไปกดเบียด structure รอบข้างหรือไม่นะครับ ซึ่งบางครั้งกรณีที่มันถ้ามันมี leak เนี่ยถ้าน้อยกว่า 10มิลลิเมตรเนี่ยเราก็ถือว่าเป็น acceptable นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะพยายามมันให้ไม่ให้มี leak เลยนะครับ นี่ก็เป็น angiogram อันนี้เป็น cine นะครับ หรือว่า fluoroscopic ในระหว่างที่เรา ปล่อย device นะครับ นี่หลังปลดเคเบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็น 3D หลังจากที่เราปลดเคเบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ 3D echo เรียบร้อยดี อันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างเคสอื่นสั้น ๆ นะครับ เช่นคนไข้คนนี้ก็เป็น 48 นะครับ ปีนะครับ ผู้หญิง แล้วก็ ถูกส่งมาด้วยเรื่องเหนื่อยง่ายนะครับ มีสงสัย pulmonary hypertension ก็มาตรวจเจอว่าเป็น ASD นะครับอย่าง ASD คนนี้รูค่อนข้างใหญ่นะครับ ประมาณ 3 เซนหรือ 30มิลลิเมตร มี left to right shunt อยู่นะครับ แต่ pulmonary pressure ค่อนข้างสูงนะครับ เสร็จแล้วแต่ก็มาทำคนไข้ไม่อยากผ่าตัดเบื้องต้นนะครับ ตอนแรกแอดไว้เรื่องของผ่าตัดไป เราก็มาประเมิน transesophageal echo นะครับหรือว่าสามารถปิดได้หรือไม่นะครับ ก็ คนนี้นะครับไซส์นะครับค่อนข้างใหญ่รูใหญ่ก็คือ 28-32มิลลิเมตรนะครับ แต่ขอบเนี่ยค่อนข้างครบนะครับ ก็ คิดว่ายังสามารถปิดโดยตัว device ได้นะครับ คราวนี้เราปิดโดย ใช้ตัว Cochlear Septal Occluder ก็คือเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วก็คล้ายกับ Amplatzer แต่ว่าเคลือบด้วยตัว Platinum แล้วก็มันมีตัวไซส์ที่ขนาดใหญ่ให้เลือกมากกว่า Amplatzer นะครับ แล้วก็ device เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะ soft กว่า Amplatzer นิดนึงนะครับ นี่เราปล่อยก็เรียบร้อยดีนะครับ ใช้ device 36มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็เป็น 3D echo นะครับหลังจากที่เราปิดเสร็จแล้ว ก็อันนี้ก็เป็นเคสเอ็กซเรย์นะครับ pre closure แล้วก็ post closure ประมาณ 6 เดือนนะครับ เห็นว่าตัว pulmonary blood flow ก็ลดลง device ค่อนข้างจะเห็นเด่นชัดอยู่ตรงนี้นะ คนไข้อาการดีขึ้นนะครับ สามารถที่จะไปตรวจเดิน 6 minute walk test ได้มากขึ้นนะครับ Oxygen sat ที่ room air เนี่ยเบื้องต้นอยู่ประมาณ 88 ใช่ไหมครับวันนี้ก็อยู่ประมาณ 91 ก็ดีขึ้นนะครับหลังจากปิดแล้วคนไข้ก็happy ดี ตัวอย่างอื่นเช่นสมมติว่าในบางเคสที่มันมีคนไข้มีมากกว่า 1 รูนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า anatomy ที่เหมาะสมเราก็สามารถปิดด้วยตัว ASD ไว้ ได้เหมือนกัน อย่างคนที่มี 2 รูนะครับ แต่ว่าเราเช็ครายละเอียดแล้วเนี่ย precise ด้วยการทำ balloon sizing แล้วปรากฏว่าสามารถที่ปิดด้วย device 2 ตัวได้นะครับ วันนี้เราก็มาปิดด้วยตัว device ASD โดยใช้ตัว device 2 ตัวปิดนะครับ ก็ปิดได้เรียบร้อยดีนะครับ ส่วนทางเทคนิคก็อาจจะค่อนข้างกว่ายุ่งยากมากกว่าที่เป็น simple หรือว่าเป็น single ตัว defect อยู่นิดนึงนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับ พูดถึง PDA นะครับ ตัว PDA นะฮะPatent ductus arteriosus นะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็ต้องบอกว่าเคส PDA ก็หาเจอหรือว่าตรวจเจอได้ยากแหละส่วนใหญ่หมอเด็กเนี่ยไปตรวจแล้วก็รักษาก็ปิดไปหมดแล้วนะครับ ก็จะมี PDA ก็คือ Patent ductus arteriosus มีการติดต่อระหว่าง aorta กับ pulmonary artery นะครับพวกนี้บางครั้งก็จากการตรวจร่างกายเป็น continuous murmur นะครับ หรือบางครั้งก็ไปตรวจอย่างอื่น เช่น ไปตรวจ CT scan แล้วเจอนะฮะหมอเขาก็วัดมาให้นะครับ เป็นต้นนะครับ incidence ก็อยู่ประมาณ1ต่อ 2,000 นะครับ ผู้หญิงก็มาเจอมากกว่าผู้ชายนะครับ ก็คล้ายๆ ASD นะครับ การปิด indication ในการปิดนะก็จะคล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับ ทางฝั่ง ASD ก็มี LV volume overload นะครับ มี RP น้อยกว่า3 volume unit นะครับ ทางฝั่งอเมริกาก็ QPS เกิน 1.5 นะครับ คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็น Echo ของตัว PDA นะครับ ก็จะมีข้างล่างนี่เป็น aorta ข้างบนนี่เป็น pulmonary artery นะครับ อันนี้ก็เป็น flow นะครับของ PDA ก็มีเรื่องของเป็น continuous flow นะครับ จาก Doppler นะครับ ซึ่งก็ type เนี่ยจริงๆไม่มีหลาย type นะครับ แต่ type ที่เจอบ่อยแล้วก็ที่เราปิดเยอะสุดก็เป็น type A นะครับ เป็น cone shape หรือเป็น conical type นะครับตัว device นะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองอันแรกนะครับ เป็น ADO1 กับ ADO2 ADO1 มือ1 lead นะครับ ADO2 นี่มีจานมี2 lead นะครับ อื่นๆ เช่น ไม่ว่าจะเป็นคอยนะครับ หรือว่า vascular plug ก็ขึ้นอยู่กับเป็น type ที่เจอยากๆนะครับก็ใช้กลุ่มอื่นนะครับ type common ส่วนใหญ่เราจะใช้ 2 ตัวนี้ ADO1 กับ ADO2 ยกตัวอย่างคนไข้38 ปีนะครับ เป็น PDA ใหญ่เลยนะครับ มี pulmonary hypertension แต่ยังเป็น left polarization อยู่นะครับ ก็เข้าตาม indication แล้วก็มาปิดนะครับ วันนี้ปิดด้วยตัว device size นะครับ ขนาด 18มิลลิเมตรนะครับ 20/18 นะครับ ก็ปิดแล้วเรียบร้อยดีครับ อันนี้เป็นตัว device หลังปิดไปแล้วจะเห็นว่า pulmonary artery นี่ใหญ่มาก อันนี้ chest ray ฝั่งขวามือเป็นก่อนปิดกับหลังปิดที่ 6 เดือน เห็นว่า heart เล็กลงไปเยอะเลยนะครับคนไข้ก็ดีขึ้นนะครับ ตัว VSD นะครับ ตัว VSD จริงๆก็มีเป็น ventricular septum defect นะครับ ในผู้ใหญ่ก็เจอได้ ไม่บ่อยนักนะครับ เมื่อเทียบกับตัว ASD นะครับ แล้วก็เป็นบางเคสที่จะเป็น candidate สำหรับตัว device เนี่ยก็ต้องเลือกค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เพราะว่า ก็จะเป็นลักษณะเป็นบางคนเท่านั้นที่เหมาะสำหรับที่จะมาปิดด้วยตัว device นะครับ type นะครับ ส่วนใหญ่เป็น perimembranous type นะครับ type ที่เหลือก็จะเป็น muscular type นะครับ เป็น supracristal หรือว่าเป็น subarterial type หรือว่า inlet type พวกนี้ก็จะเจอน้อยกว่า perimembranous นี่คือเจอเยอะสุดนะครับ Indication ก็เหมือน PDA เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แค่ VSD ก็จะคล้ายๆ PDA นะครับ ส่วน ทางฝั่ง ESC คือมี LV overload นะครับ RP น้อยกว่า3 Wood unit ฝั่งอเมริกาก็ QPS เกิน 1.5 ต้นนะครับ ตัว device เนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ แต่ก็คล้ายๆ PDA คือไอ้ตัว ADO1 กับ ADO2 เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะ เอามาใช้ปิดในการกลุ่มที่เป็น perimembranous type เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีเป็น VSD device ของเขาของโดยตรงเลย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการปิด muscular type นะครับ ยกตัวอย่าง 21 ปีนะครับ ผู้ป่วยหญิงมาด้วยเรื่องของ dyspnea exertion นะครับตรวจร่างกายก็มี murmur ก็อาจจะมีประวัติว่าเป็น congenital heart disease นะครับ มีประวัติมีไข้ตั้งแต่เด็กนะเป็นต้นนะครับ แล้วก็ตรวจร่างกายนี่คือพวกนี้ก็คือจะมี สงสัย VSD นะครับ ก็คือคลำได้ thrill มี systolic murmur ที่ค่อนข้างดัง อันนี้ echo นะครับ จะเห็นว่ามาตรวจว่าจะเป็น perimembranous VSD ประมาณ6-7 มิลนะครับ เห็น flow ทาง VSD ตรงนี้นะครับ ก็เป็น left right shunt อยู่ QPS 1.9 นะครับ คนไข้คนนี้เริ่มต้นก็ advice เรื่องของตัว ผ่าตัดแต่คนไข้ปฏิเสธก็เลยถูกส่งมาทำ EE เพื่อประเมินว่า สามารถที่จะปิด device ได้หรือไม่นะครับประเมิน VSD แล้วก็จะมีประเมิน LV orifice RV orifice คือบางครั้งอ่ะมีรูเข้ากับรูออกมากกว่า 1 รูนะครับ ก็ต้องไปวัดเรื่องของ length หรือว่าความยาวของตัว defects นะครับ ซึ่งคนนี้ก็มาทำ left to right heart cath นะครับเพื่อจะประเมินนะครับ ก็สามารถที่จะประเมินแล้วเนี่ย สามารถที่จะปิดได้นะครับ อันนี้เป็น angiogram LV gram นะฮะจะเห็นว่าฉีดปุ๊บก็จะมี flow ผ่าน VSD ทางฝั่ง RV ฝั่งขวามือก็จะเป็น echo นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะ เห็นรูใช่ไหมครับ มี LV กับ RV นะครับ อยู่ defect อยู่ตรงนี้นะครับ ก็วัดจาก echo เนี่ยก็จะได้ไซส์ก็ประมาณ8มิลนะครับ วัดจาก LV อ่ะฝั่ง RV วัดประมาณ 6 มิลนะครับ ทีนี้เราก็มาปิดนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็จะยุ่งยากกว่า device ชนิดอื่นนิดนึงคืออาจจะต้องทำเป็น AV loop นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะร้อย wire นะครับ ผ่านทาง AV loop ทาง aorta นะครับ ผ่านลงมาใน LV นะครับ แล้วก็ cross ผ่านทาง VSD มาที่ RV นะครับ ขึ้นมา RA นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะพยายาม snare นะครับ ตัว Y เนี่ยลงมานะครับ มา femoral นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น AV loop นะครับ เป็น create AV loop เสร็จแล้วตอนที่เราที่จะใส่ device เนี่ยเรา ใส่ device หรือว่า deploy เนี่ยผ่านทาง venous หรือทาง right side นะครับ อย่างตัวนี้ก็ขึ้นมาทางตัว IVC มา RV แล้วก็มาผ่าน VSD ครับ แล้วก็ไป deploy เนี่ยไล่ลงมาตั้งแต่ aorta ดึงลงมานะครับทีนี้เราเลือกใช้เป็น ADO1 นะครับ หลังปล่อยเสร็จนะครับ หลังพยายามที่จะเช็คดูจาก Echo นะครับ ดูจาก angiogram ว่า ดีเรียบร้อยดีไหมมี leak ไหมนะครับ บางครั้งนะครับตรงนี้นะครับ ก็ต้องระวัง complication ที่เรามักจะเกิดขึ้นนะครับ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น device ชนิดไหนก็ตามก็คือ embolization คนนี้มันมี tension มากในระหว่างที่เราพยายามที่จะ screw out นะครับ ที่จะปลด device นะครับ ก็คือทำพอ screw เสร็จปุ๊บก็จะเห็นว่าตัว device เนี่ยหลุดนะครับ ด้วยแรงกระชากนะของตัวเคเบิลไปที่ LPA นะครับ artery ซึ่งวันนี้เบื้องต้นก็เราก็พยายามที่จะเกี่ยวนะครับ snare นะครับ พยายามที่ดึง device ออกมาผ่านทางสายสวนนะครับ ซึ่งก็ snare ออกมาได้ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็ไปปล่อยใหม่นะครับเปลี่ยนเฉพาะตัวเคเบิลนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับเสร็จเรียบร้อย Vascular VSD นะครับ เจอได้น้อยนะครับ แต่ก็เป็นตัวอีก type หนึ่งที่เหมาะสำหรับที่ปิดด้วย ตัว device closure นะครับ อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างสั้นๆนะครับ อันนี้ใช้ตัว cribriform นะครับของ Amplatzer สุดท้ายเป็น PFO นะครับ เราปิด PFO ในกรณีใดบ้าง พอเราก็จะปิดนะ indication นะครับก็คือมีประวัติเรื่องของ cryptogenic stroke นะครับ เป็น TIA เป็น paradoxical emboli หรือ compression sickness หรือว่า migraine แต่ว่า indication สองอันแรกก็จะเป็น indication ที่เราปิดบ่อยที่สุดนะครับ ประวัติข้อมูลเนี่ย ค่อนข้างจะมีมายาวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ close เรื่องของ close trial reduce trial หรือว่าเป็น risk trial นะครับ ซึ่ง ประมาณผ่านมา 20 กว่าปีเนี่ย ข้อมูลเนี่ยทำให้เรามั่นใจว่าการปิด PFO เนี่ยมันจะช่วยลดเรื่องของตัว incidence ของ future stroke นะครับ เมื่อเทียบกับกินยาอย่างเดียว เวลาที่เราทำเนี่ยเราก็ดู clinical อะไรบ้างกลุ่มไหนที่เป็น cryptogenic stroke นะครับ เราก็จะดู clinical score คือ RoPE score ถ้าคำนวณแล้ว RoPE score เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ7นะจะถือว่าเป็นกลุ่ม high risk นะครับที่เกิด cryptogenic stroke พอไหมดูจาก clinical อย่างเดียว เราก็ต้องไปดู anatomy ด้วยนะ การดู anatomy ก็คือเป็นกลุ่มที่เป็น high risk หรือเป็น large shunt ของ PFO นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็น Pascal score นะครับ Pascal score ก็คือหนึ่งดูจาก RoPE score clinical risk มากกว่า 7 นะครับ ร่วมกับ clinical high risk ของ anatomy หรือเป็น large shunt ของ PFO เช่นพวก bubble นะครับที่มันเยอะๆ ตอนที่เราทำ bubble test กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่ม probable เนี่ยควรจะปิดแล้วได้ประโยชน์เยอะนะครับแต่ว่ากลุ่มที่เหลือนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็น small shunt RoPE น้อยกว่า 7 ก็เป็น unlikely ก็คือไม่ควรปิดนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น possible นะครับก็จะต้องอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ นี่เวลาเราไปทำ bubble เนี่ยนับยังไงถึงเป็นกลุ่ม high risk ก็เราไปทำตัว bubble test นะครับหรือ irrigate saline เนี่ยถ้า เกิน 20 bubble ภายใน 3 cycle นะครับก็จะถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็น large shunt นะครับ ไม่ว่าจะเป็น transthoracic หรือว่า transesophageal echo นะครับ ซึ่งเวลาทำแน่นอนว่าต้องให้ทำให้คนไข้ทำ Valsalva นะครับ ระหว่างทำนะฮะ ตรงนี้จะเห็นไหมฮะว่าตัว bubble ผ่านทาง PFO ซึ่งปัจจุบันก็คือตามข้อมูลตาม trial นะครับ เราก็จะปิดในกลุ่ม cryptogenic stroke นะครับ ที่คนไข้น้อยกว่า 60 ปีนะครับ ส่วน device จริงๆก็คล้ายกับ ASD นะครับ มีลักษณะเป็น 2 จานมากเป็น 2 จานเหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างก็คือจานทางฝั่งขวาเนี่ยจะใหญ่กว่าทางฝั่งซ้ายนะครับก็ ตัว device จะมีทั้ง Amplatzer มี Cocoon มี Gore Cardioform พวกนี้นะครับ อันนี้เห็นไหมฮะตัว device นะครับ จานฝั่งขวาจะใหญ่กว่าจานฝั่งซ้ายต่างจาก ASD นะครับ วิวัฒนาการก็จะมีกลุ่มที่เป็นแบบว่า bioabsorbable occluder นะครับ หลังจากที่ปิดไปแล้วตัว device ก็จะย่อยสลายไปนะครับเหลือแต่ตัว epithelium นะครับ Surgery ก็ยังเป็นอีก choice หนึ่งนะครับ ถ้าคนไข้ต้องไปผ่าตัดอย่างอื่นอยู่แล้วก็สามารถที่จะปิด PFO ได้ ในการประเมินนะฮะอันนี้ก็เป็น bubble test นะครับ ก่อนปิดดูลักษณะ anatomy นะครับ ลักษณะเป็น ความยาวของ tunnel นะครับ ความกว้างของ tunnel นะครับ ลักษณะเป็น aneurysmal ของตัว septum หรือเปล่า หรือมีความหนาของตัว septum เยอะไหมที่จะเป็นกลุ่มที่เป็น complex ไหมนะครับในลักษณะการปิดก็จริงๆก็ง่ายกว่าตัว ASD นะครับ ว่าขึ้นอยู่กับการ cross ว่า cross ง่าย cross ยากนะครับ อันนี้ device เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเช็ค ซึ่งส่วนใหญ่หลังจากตัว device ไปแล้วก็ปิดไปแล้วก็จะแนะนำให้กินเป็น dual antiplatelet นะครับประมาณ 3-6 เดือน หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของเป็น single antiplatelet กินไปตลอดฮะส่วนเรื่องของตัว OAC ก็ขึ้นอยู่ indication ของคนไข้ เช่นถ้ามีเรื่องของ paroxysmal AF พวกนี้ หรือเป็นบ่อยๆนะครับ ก็หรือมี indication ที่ต้องกิน OAC อยู่แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น OAC แต่ช่วงแรกๆ คนไข้จะมีเรื่องของ paroxysmal AF ได้ ในช่วง 1 เดือนแรกนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะหายไปเองนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่า เป็นข้อมูลที่เก็บมาซึ่งอาจจะยังไม่จำเป็นต้องกิน OAC นะครับ ถ้าเจอ PAF หนึ่งสักครั้งหนึ่งเป็นต้นนะครับ อันนี้เรียบร้อยดี สรุปนะครับ transcatheter closure เนี่ยถือว่าเป็น first line นะครับ ในการรักษาของตัว congenital heart disease นะครับในหลาย ๆ กลุ่มที่เป็น simple defect นะครับ ก็อย่างข้อดีก็ที่บอกไปแล้วนะฮะก็ไม่ต้องมีแผลผ่าตัดนอนโรงพยาบาลน้อยกว่า complication น้อยกว่า ต้องอาศัยทีมนะครับหลาย ๆ สาขานะครับหมอ CVT หมอดมยา interventional หรือว่าเป็น general cardiologist นะครับในการประเมินก็แน่นอนว่าใช้ imaging นะครับที่จะเลือกเคสว่าเคสไหนที่ควรปิดหรือไม่ควรปิดครับ มีguideline support แน่นอนนะฮะในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ คิดว่าใน อนาคตนะครับ การปิดผ่านทางสายสวนก็จะขึ้นมาแทนที่ surgery ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในที่เป็น simple ตามวิวัฒนาการนะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ